สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ยังอยู่ในแปลงฝรั่งที่บ้านนะเนาะก็ มาทำคลิปเพิ่มอีกคลิปหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆ แล้วก็มือใหม่ที่กำลังจะทำสวนฝรั่งเนาะพอดีได้ข้อมูลมาจากหลายสวนเหมือนกันที่เขาทำผลเนาะ ที่เขาทำผลเชิงพาณิชย์สวนใหญ่ๆอะเนาะ ของเพื่อนนี่แหละ ก็ได้คุยกันว่าไอ้เรื่อง ไส้เดือนฝอยกับเรื่องโรครากปมเนี่ย จริงๆมันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะสำหรับ ชาวสวนฝรั่งอะเนาะคือเกิดโรครากปม ไส้เดือนฝอยเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้ต้นฝรั่งเราโทรมแล้วก็ตายแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตนะเนาะทำให้เสียหายต้องเปลี่ยนโละทิ้งปลูกใหม่เนาะเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังดีกว่าแล้วก็ดูบรรยากาศยามเย็นที่สวนนะเนาะว่าไอ้ปัญหารากปมปัญหาไส้เดือนฝอยเนี่ยมันมีวิธีแก้ไขแบบไหนบ้างแล้วก็มีวิธีป้องกันแบบไหนเนาะก็มาเล่าให้ฟังกันโอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวผมขอกลับกล้องนิดนึงเนาะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบสวนแล้วก็เดี๋ยวอธิบายถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังโอเคครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ เนาะตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในแปลง ที่นครสวรรค์เนาะหลังน้ำท่วม ก็เลย พอดีได้คุยกับคุณเอเนาะเจ้าของสวน ฝรั่งแล้วก็เขาทำหลายอย่างเนาะแต่จริงๆอ่ะพืชดั้งเดิมที่เขาทำเนี่ยคือ ฝรั่งทำฝรั่งมาก่อนแล้วตอนหลังก็มาเริ่มทำลำไย ทำลำไยทำฝรั่งฝรั่งก็ยังทำอยู่แล้วก็มีพวกฝรั่งไส้แดงอะไรพวกนี้เนาะ วันนั้นนะผมได้คุยกันเขาพูดถึงเรื่อง โรครากปมนะต้องแบ่งออกเป็นสองอย่างนะโรครากปมกับโรคไอ้ที่เกิดจากไส้เดือนฝอยแล้วเป็นรากปมเนี่ยจริงๆมันคนละชนิดกันนะเท่าที่ผมได้คุยเนาะ เดี๋ยวผมแพนกล้องจะช้าดีกว่า เนี่ยเนาะ จริงๆแล้วอ่ะไอ้โรคที่เป็นรากปมเนี่ยมันเกิดได้สองสาเหตุเนาะสาเหตุแรกที่คนจะเข้าใจกันส่วนมากคือเกิดจากไส้เดือนฝอย แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่ผมได้ถามมาจากชาวสวนนะเนาะ ทั้งสวนเจ๊หมวยเนาะที่ทำ ฝรั่งอันนั้นเป็นฝรั่งแป้นหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วลูกใหญ่ๆเนาะ แล้วก็จากคุณเอเนาะทำฝรั่งกิมจูมาแล้วก็ทำพวกฝรั่งไส้แดงเนี่ย เขาบอกว่าไอ้โรครากปมแล้วอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากแบคทีเรียพวกเชื้อโรคที่อยู่ในดินนะ คือผมถ้าสังเกตดูจากในกลุ่มคนปลูกฝรั่งอะเนาะจะได้รับข้อมูลด้านเดียวว่า เกิดจากไส้เดือนฝอยต้องไปหาเห็ดเรืองแสงหรือการทำการแกล้งดินเอาน้ำเข้าน้ำออกทำให้ ไส้เดือนในดินตายไส้เดือนฝอยในดินนะเนาะแต่ผมก็ไม่เคยเจอนะที่สวนผมก็ยังไม่เคยเจอ ขนาด ที่ถ่ายคลิปตอนน้ำท่วมไปเนี่ยก่อนหน้านี้เนาะมีพี่ๆบอกว่าระวังโรครากปมรากไส้เดือนฝอยอะไรพวกนี้หลังน้ำท่วมอ่ะควรถอนทิ้งแล้วปลูกใหม่ดีกว่า แต่ที่สวนผมเนี่ยผมมั่นใจว่า ไม่น่าจะเกิดนะ อันนี้โรยปูนขาวไปแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยโรครากปมที่ส่วนใหญ่ชาวสวนฝรั่งเจอเนี่ยมันจะเกิดจากแบคทีเรียพวกเชื้อโรค จากสวนเจ๊หมวยเนาะลองถามจากแฟนแกเนี่ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วมันเกิดจากนี่ มีอยู่ในแปลงพอดีพ่อผมยังไม่ได้เก็บออกคือเราตัดแต่งผลทิ้งผลที่เน่าเสียไว้ในแปลง มันทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค มันต่างจากการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะอันนี้คือเราสุ่มไว้อย่างเดียวพวกหนอนแมลงอะไรพวกนี้มันก็จะมากัดกินทำให้เป็นเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ แกบอกว่าเนี่ยถ้าอยากให้ต้นฝรั่งอายุนานๆนะ ใบที่ตัดแต่งที่มันเป็นโรคแล้วก็ควรนำออกผลที่เน่าเสียพวกนี้นะ ก็ไม่ควรไว้ในแปลง เนี่ยเป็นสาเหตุหลักของการเกิดโรครากปมในฝรั่งทำให้ฝรั่งเรายืนต้นตายแล้วก็อยู่ได้ไม่นานนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคือความสะอาดของแปลงเนาะไม่ได้หมายถึงว่าหญ้านี่ต้องไม่มีเลยนะหญ้าก็ส่วนหญ้านะแต่พวกนี้คือเศษวัสดุทางการเกษตรที่มันเหลือทิ้ง พวกนี้ควรเคลียร์ออกเพราะไม่งั้นมันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ฝังกบไปเลยการฝังกบเนี่ยทำให้ วัสดุเกษตรอะไรพวกนี้มันถูก ความชื้นในดินนะเนาะช่วยย่อยสลายแต่ก็ไม่ควรฝังไว้ในแปลงเพราะว่าในขณะที่กำลังย่อยสลายอยู่เนี่ยบางทีมันปล่อยแก๊สมีเทนอะไรพวกนี้มันก็เป็นปัญหาต่อระบบรากได้ก็คือควรนำไปฝังหรือนำไปทำปุ๋ยนอกแปลงคือ เขาเรียกว่าไงเอาไปทำให้ผ่านการกระบวนการการย่อยสลายก่อนเราค่อยกลับมาใช้ในแปลงไม่ใช่ว่าสุมตัดสุมแล้วก็สุมไปโคนต้นไงแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ถูกต้องเนาะเดี๋ยวผมก็คุยกับพ่อผมแล้วแต่พอดีพ่อผมช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาก็เลย ตัดแต่งแล้วก็ยังทิ้งไว้นี่อยู่แต่จริงๆแล้ว ต้องเอาออกไปทิ้งนอกแปลงเนาะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวต้นฝรั่งเราจะโทรมแล้วก็ยืนต้นตาย ทำให้เราต้องปลูกใหม่อีก เนี่ยครับอันดับ เท่าที่คุยนะกับคุณเอก็บอกเหมือนกันคุณเอบอกว่า 70% เกิดจากพวกนี้แหละคือเราไม่ได้ เขาเรียกว่าไงไม่ได้นำผลที่เสียนำกิ่งที่มันติดเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้ทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางหรือนำเอาไปกำจัดหรือเอาไปทำปุ๋ยให้มันถูกวิธีการปล่อยทิ้งไว้ในแปลงเนี่ยทำให้เชื้อโรคลงไปในดินได้เยอะ แต่ถามว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ตัดทิ้งไว้คือณตอนนั้นเนี่ยเชื้อโรคแมลงอะไรพวกนี้มันยังไม่แรงขนาดนี้เพราะว่าผมว่านะอันดับแรกเลยมาจากสารเคมีแล้วก็ การใช้สารเคมีอย่างผิดวิธีทำให้โรคอะไรพวกนี้มันรุนแรงขึ้นแมลงอะไรพวกนี้มันทนต่อยามากขึ้นเรามาตัดทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้เลย ผมจะให้พ่อผมโกยออกแล้วก็เอาไปทิ้งด้านนอกหรือไม่ก็เผาทำลายไปเลย แบ่งเป็นโซนๆไปเนาะจะไม่ไว้ในแปลงแบบนี้ เนี่ยเนาะเท่าที่คุยมา2สวนใหญ่ๆแล้วนะแล้วก็ยังมีสวนเฟิร์นของมี่ลูกสวนของคุณอุ้ยอีกก็ จะให้ข้อมูลมาในลักษณะคล้ายๆกันเรื่องไส้เดือนฝอยเนี่ยทางชาวสวนที่เขาทำอยู่แถวสามพรานอะไรพวกนี้นะเขาไม่ได้กลัวเรื่องไส้เดือนฝอยเลยเขากลัวโรครากปมมากกว่า คือทางในกลุ่มเราเนี่ยบางทีเราจะกลัวเรื่องไส้เดือนฝอย ไปหาวิธีกำจัดไส้เดือนฝอยทั้งที่เราก็ยังไม่เคยเห็นไส้เดือนฝอยเนาะเห็นรากปมก็สันนิษฐานว่าเกิดจากไส้เดือนฝอยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นมันเกิดจากแบคทีเรียด้วยซ้ำ ก็มาเล่าให้ฟังนะเนาะมาแชร์เป็นความรู้เนาะผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อตามผมนะแต่เท่าที่ผมไปคุยกับชาวสวนมาเพื่อนผมทำสวนอยู่ด้วยผมก็จะคุกคีกับพวกชาวสวนเนี่ยค่อนข้างบ่อยเพราะว่าผมก็ชอบตัวผมเองผมชอบอยู่ในสวนอยู่แล้วผมก็จะถามนู่นถามนี่ขอไปดูได้ไหมทำให้ดูหน่อยได้ไหมทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนาะผมก็เลยเอามาเป็นข้อมูลให้พี่ๆลองไปปรับใช้กันดูแต่ไม่ต้องเชื่อผมนะลองเอาไปปรับใช้กันดูก่อนว่าจริงไม่จริงอะไรยังไงเนาะแต่ที่สวนผมเนี่ยก็ไอ้พวกเศษวัสดุทางการเกษตรอะไรพวกนี้พวกลูกที่มันไม่ได้ทรงที่ตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากผมเอาออกอยู่แล้วก็จะไม่ไว้ในแปลงเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะส่วนพี่ๆหลายท่านถามพวกเรื่องตัวยาเขาเรียกอะไร ทางด่วนของฝรั่งอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมนัดกับคุณเอก่อนเนาะเจ้าของสวนเนาะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ละเอียดเลยว่าใช้ปุ๋ยตัวไหนปริมาณเท่าไหร่ใส่ยังไงอะไรยังไงเนาะ ส่วนคุณเอที่ ทำฝรั่ง60ไร่เนาะแกมีวิธีบ่มปุ๋ยด้วยผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเอาปุ๋ยมาบ่มก่อนจะเอาไปให้ต้นไม้อีกทีหนึ่งเนาะแกบอกว่าทำให้ปุ๋ยเนี่ยลงไปสู่ดินแล้วก็พืชได้รับแบบเต็มเต็มเกือบ 100% เลยเนาะคือปกติถ้าเราหว่านปกติเนี่ยมันจะได้แค่ 50-60% อะไรเงี้ยโดนแดดโดนฝนโดนลมอะไรเงี้ยมันก็จะสลายไปแต่แกมีวิธีหมัก ที่เพิ่มขั้นตอนบางอย่างเนาะเพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมันลงไปสู่ใต้ดินแล้วก็ให้พืชได้ดูดซึมได้เกือบ 100% เดี๋ยวผมเอามาฝากกันกำลังนัดกับแกอยู่เนาะแต่ช่วงนี้พอดีงานผมเยอะพอดีก็เลยยังไม่ได้คุยกับแกว่าเดี๋ยวแกก็ถามอยู่ว่าเข้าไปเมื่อไหร่ก็บอกเลยเดี๋ยวแกบอกให้เดี๋ยวไปทำคลิปให้ละเอียดอีกทีนึงโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาเล่าสู่กันฟังอย่าเรียกว่าสอนอย่าเรียกว่าอะไรเลยเนาะผมได้ยินมาผมก็เอามาปรับใช้กับสวนผมเองแล้วก็เอามาแชร์ให้พี่ๆได้ฟังเนาะเพื่อเป็นประโยชน์ กับมือใหม่แล้วก็ จะเรียกว่ามือใหม่ก็ คือคนกับคนที่ชอบการเกษตรเนาะที่อยู่กับต้นไม้เนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆได้บ้างเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ